สวัสดีค่ะนักศึกษาคะอาจารย์เอ็มออนลิมวัฒนานะคะเรียกง่ายๆว่าอาจารย์เอมก็ได้นะคะสำหรับเทอมนี้นะคะเราก็จะมาพบกันในรายวิชาการเข้าใจดิจิตอลนะคะเราก็จะเรียนร่วมกัน3สาขาด้วยกันเนาะก็จะมี สาขาสาธารณสุขชุมชนนะคะสาขาการปกครองท้องถิ่นแล้วก็สาขาการศึกษาปฐมวัยนะคะเราจะเรียนกันในวันเสาร์เนาะเราก็เรียนกันตั้งแต่เช้านะคะไปจนถึงตอนเย็นเลยนะคะก็อาจจะหนักหน่อยสำหรับนักศึกษาแต่ก็จะพยายามสร้างเนื้อหาที่นักศึกษาจะเรียนรู้แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะคะสำหรับช่องทางในการเรียนนะคะเราก็จะมีอยู่2ช่องทางด้วยกันอันแรกนะคะก็คือครูจะอัดเป็นวิดีโอคลิปแบบนี้ให้นักศึกษาได้ดูย้อนหลังสำหรับคนที่อาจจะไม่สะดวกเข้าห้องเรียนหรือ สำหรับคนที่ต้องการจะดูหรือว่าทบทวนย้อนหลังได้นะคะอันที่2ก็คือ ครูจะใช้ช่องทางทาง Line Open Chat เดี๋ยวครูจะบอกว่าจะเข้ากลุ่มยังไงนะคะแล้วก็อันที่3ก็คือสำหรับเนื้อหานะคะเอกสารประกอบการส่งงานต่างๆกรณีที่ส่งเป็นไฟล์นะคะเราก็จะใช้ในส่วนของ Google Classroom นะคะมีตรงไหนยังไงบ้างเดี๋ยวครูจะ share screen ให้ดูนะคะในส่วนของ Line Open Chat นะคะ Line Open Chat เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้พวกเราเนาะแล้วก็ให้พวกเรานะคะกดเข้ากลุ่ม Line นะคะหน้าตา Line ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเข้าไปแล้วนักศึกษาแนะนำชื่อนะคะสาขาวิชานะคะว่านักศึกษามาจาก สาขาอะไรกันบ้างแล้วก็ชื่ออะไรกันบ้างนะคะตรงนี้นะคะกดลิงก์จากตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวครูส่งไปให้ในกลุ่มนะคะจากนั้นนักศึกษากดเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้ตรง Google Classroom ตรงนี้นะคะจากนั้นนักศึกษาเมื่อเข้ามาถึง Google Classroom แล้วนักศึกษาจะเจออะไรบ้างอันแรกค่ะ นักศึกษาจะพบกับ งานของชั้นเรียนคลิกไปที่เมนูนี้นะคะที่เมนูนี้นักศึกษาจะพบกับเอกสารประกอบการสอนนะคะจะมีอะไรบ้างอันแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของแผนจัดการเรียนรู้นะคะและรายละเอียดการเรียนรู้ตรงนี้ครูก็จะอธิบายไว้ว่าครูชื่ออะไรรายวิชานี้เป็นยังไงบ้างอยากจะดาวน์โหลดเอกสารให้คลิกที่ลิงก์สีน้ำเงินตรงนี้นะคะเพื่อที่จะดาวน์โหลดเอกสารนะคะรายวิชานี้เป็นแบบทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ225ประจำปีการศึกษา 2/2564 นะคะการศึกษาปฐมวัยปกครองสาธารณสุขนะเรียนร่วมกันนะคะคำอธิบายรายวิชาอยู่ตรงนี้นะคะหลังจากที่จบวิชานี้ไปแล้วนักศึกษาจะต้องมีความเข้าใจนะคะในส่วนของการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลการสื่อสารในยุคดิจิตอลนะคะการทำธุรกรรมออนไลน์โอนเงินฝากเงิน จริงๆเราก็เป็นกันอยู่แล้วเนาะแต่เราก็ต้องพูดถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะสังคมออนไลน์นะคะการเรียนรู้และการสืบค้นจากสื่อดิจิตอลนะคะการวิเคราะห์และรู้เท่าทันสื่อนะคะการนำเสนอในรูปแบบดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกหรือการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะผลกระทบความปลอดภัยคุณธรรมจริยธรรมกฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการใช้สื่อและเทคโนโลยีดิจิตอลนะคะหลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของวัตถุประสงค์เรียนแล้วจะต้องรู้หรือว่ามีทักษะอะไรบ้างก็จะมีอยู่4ข้อด้วยกันนะคะ รายวิชานี้แบ่งออกเป็นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ประกอบไปด้วยหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมด 5 หน่วยด้วยกันนะคะ หน่วยแรกก็จะว่าด้วยเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลและการสื่อสาร หน่วยที่ 2 คือคุณธรรมจริยธรรมความปลอดภัยและกฎหมายดิจิทัล หน่วยที่ 3 ก็คือเรื่องของการสร้างสื่อดิจิทัล หน่วยที่ 4 คือ digital commerce นะคะ และหน่วยที่ 5 คือสุขภาพยุคดิจิทัลนะคะ ช่องทางการติดต่ออาจารย์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะคะ นอกจากหน่วยการเรียนรู้แล้ว นักศึกษาจะได้อะไรบ้างจากตรงนี้ หน่วยที่ 1 ค่ะ คลิกเข้าไปตรงนี้ ครูก็จะมีเอกสารประกอบการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยไว้ให้แล้ว ซึ่งครูก็จะบรรยายในห้องเรียนก่อน หรือว่าอาจจะมีฝึกทักษะปฏิบัติก่อน แต่ถ้านักศึกษาต้องการที่จะอ่านเอกสารประกอบ ให้นักศึกษาดาวน์โหลดได้จากด้านหลังตรงนี้นะคะ ซึ่งจะแยกออกให้เป็นหน่วยหน่วยอยู่แล้ว รวมทั้งครูจะอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็นำเสนออยู่ตรงนี้ นักศึกษาก็กดเข้าไปดู คลิปวิดีโอนี้เผยแพร่ทางไหนจริง ๆ ก็จะ อัปโหลดขึ้นไปไว้ที่ YouTube แต่เพื่อความสะดวกก็นักศึกษาเข้าจากตรงนี้ก็จะง่ายกว่า มีทั้งหมด 5 หน่วยการเรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนักศึกษาจะต้องได้ทำสรุปบทเรียน เนื้อหาการเรียนรู้ของรายวิชานี้ เราจะเรียนกันนะคะ ในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นแล้วก็เวลาเรียนค่อนข้างน้อย 8 ครั้งเองเนาะขาดไปครั้งหนึ่งก็เท่ากับเหมือนกับว่าขาด 2 ครั้งเพราะเรียนเช้าบ่ายนะคะ ก็ยังไงแล้วอย่าลืมกดเข้ากลุ่ม Line Open Chat นะคะ แล้วก็เข้าเรียนในส่วนของ Google Classroom ตรงนี้ด้วยนะคะ ใครสงสัยอะไรยังไงก็สอบถามครูมาได้นะคะ